พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของประเทศไทย ประวัติ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ณ ตำบลบ้านม้า อำเภออินทบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นโอรสคนสุดท้อง ในบรรดาโอรสธิดาทั้งหกคน ของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ กับหม่อมแดงบุญนาค หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นคนที่สี่ โดยชื่อคึกฤทธิ์นั้น มาจากการที่ชอบร้องไห้เสียงดังในวัยทารก จึงได้รับพระราชทานนามนี้จาก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ชีวิตส่วนตัวสมรสกับ หม่อมราชวงศ์หญิงพักพริ้งทองใหญ่ เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีบุตรธิดาสองคนคือ หม่อมหลวงรองฤทธิ์ปราโมชและหม่อมหลวงหญิงวิสุมิตราปราโมชต่อมาได้แยกอยู่กับหม่อมราชวงศ์พักพริ้ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชพักอยู่ที่บ้านในซอยพระพินิจ ซึ่งเป็นซอยย่อยอยู่ในซอยสวนพลู ถนนสาทรใต้เขตสาทร บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า บ้านซอยสวนพลู หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์นับเป็นบุคคลที่มีบุคลิกและบทบาทที่หลากหลาย มีชื่อเสียงในหลายๆด้าน โดยเฉพาะ การประพันธ์ การแสดง และยังเป็นนักการเมือง ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวหน้า เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ต่อมาได้ยุบรวมกับพรรคประชาธิปัตย์ในปีถัดมา ต่อมาก่อตั้งหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และก่อตั้งพรรคกิจสังคมเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของประเทศไทย เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยสามารถเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ทั้งที่มีจำนวนเสียงสสในมือเพียง สิบแปด คน รัฐบาลคึกฤทธิ์ในครั้งนั้น มีนายบุญชูโรจนเสถียร ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคกิจสังคม เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีนโยบายเงินผัน เป็นที่รู้จักเลื่องลือทั่วไปในสมัยนั้น ศึกษาวิชาปรัชญา เศรษฐศาสตร์ และการเมือง ปริญญาโทเกียรตินิยมที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด บทบาททางการเมือง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อย ร้อยแปดสิบเก้า เป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งพรรคการเมืองพรรคแรกในเมืองไทยชื่อพรรคก้าวหน้า ได้ร่วมในคณะผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนแรก ได้ริเริ่มจัดตั้งพรรคกิจสังคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้จัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้น และได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ตัดสินใจยุบสภาผู้แทนราษฎร บริหารประเทศประมาณ เก้า เดือนเศษ ผลงานที่สำคัญ หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากที่ตัดขาดความสัมพันธ์ระดับรัฐบาลมาเป็นเวลานาน การวิพากษ์วิจารณ์ สุรักษ์ ศิวรักษ์ ได้วิพากษ์วิจารณ์ผลงานของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ โดยเฉพาะสี่แผ่นดินว่าใช้เล่ห์เพทุบาย ในการมอมเมาผู้คนยิ่งกว่าให้ข้อเท็จจริงอย่างสุจริตใจ ส่วนไผ่แดงกาเหว่าที่บางเพง ห้วนนัง และซูสีไทเฮา สุรักษ์กล่าวว่าเป็นบทประพันธ์ที่ลอกเลียนมาจากภาษาต่างประเทศ ระดับขโมยหรือปล้นสะดมมาเลยทีเดียว คำวิพากษ์วิจารณ์นี้อยู่บนพื้นฐานของการวิจัยปัญญาชนไทยสิบคน ซึ่งมีอิทธิพลกับการสร้างจิตสำนึกให้คนไทยร่วมสมัย ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ และหลวงวิจิตรวาทการ ก็อยู่ในรายชื่อปัญญาชนของการวิจัยดังกล่าวด้วย ศาสตราจารย์พลตรี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เริ่มปรากฏอาการป่วยเป็นระยะระยะ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จนกระทั่ง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี